สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมปี 2023 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 18 เวลาเที่ยงคืนครึ่งนาโปลีจะพบกับมอนซาฟิออเรนติน่าจะพบกับโตริโน เวลาตี 2:45 เจนัวจะพบกับอินเตอร์มิลาน และลาซิโอจะพบกับโฟซิโนเน่ ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต1และบีอินสปอร์ต3นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลาตี 1:45 เบนฟิก้าจะพบกับฟามาลิเคาและเวลาตี 3:45 FC ปอร์โตจะพบกับชาเวต โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลาตี 1 เซาท์แฮมป์ตันจะพบพลีมัธเวลาตี 2:45 อิปสวิชทาวน์จะพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบมิดเดิลสโบรฮัลซิตี้จะพบแบล็กเบิร์นโรเวอร์วัตฟอร์ดจะพบกับสโต๊กซิตี้มิลวอลจะพบกับนอริชเพรสตันจะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์โคเวนทรีจะพบสวอนซีเบอร์มิงแฮมจะพบบริสตอลซิตี้รอตเธอร์แฮมจะพบซันเดอร์แลนด์คาร์ดิฟจะพบเลสเตอร์ซิตี้และเวลาตี 35 นาทีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบกับลีดยูไนเต็ด และโปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลา 22 นาฬิกาอัลไฟฮาจะพบกับอัลฮิลาล อัลราเอสจะพบกับอับฮา และเวลาตี 1อัลอาลีจะพบกับอัลคาลิดนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ ช่วงนี้ใครที่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ